เทคนิคการตีวิปครีมแบบลาวาสำหรับราดมินิเค้กมะพร้าวไส้ทะลักให้เนียนสวย 1 ทุกครั้งก่อนการตีวิปครีม เน้นย้ำเลยค่ะว่าวิปครีมต้องเย็นจัดจะทำให้วิปครีมที่ตีออกมาเนียนสวยขึ้นฟูได้ดีไม่ข้นเร็วเกินไป ก่อนตีแนะนำเข้าช่องฟรีซประมาณ 5 นาที 2 ในการตีให้ใช้ความเร็วกลางอย่าสูงเกินไปจะคุมปริมาณความข้นยากค่ะ อากาศร้อนตีข้นเร็วมากๆกว่าอากาศที่เย็นข้อนี้ควรระวังเลย 3 ตีให้มีลักษณะที่ข้นไม่เหลวเกินไป ราดเช็คกับขอบโถ ถ้าข้นติดขอบโถแสดงว่าใช้ได้ ลักษณะจะคล้ายๆเนื้อโยเกิร์ตแบบเหลว 4 ตีเสร็จแล้วแนะนำให้รีบราดทันทีค่ะ อากาศร้อนจะทำให้วิปครีมข้นขึ้นไปอีก มินิเค้กมะพร้าวไส้ทะลักเป็นเค้กที่ไม่ต้องปาดแค่ราดก็ทำเงินได้ ใช้เวลาทำน้อยทำเงินได้ไว แม้ไม่มีพื้นฐานก็สามารถทำสวยได้ตั้งแต่ครั้งแรก เป็นสูตรที่การันตีจากยอดขายจริง แม้มือใหม่ก็ทำเป็นอาชีพได้แบบสบายๆเลยค่ะ ใครอยากรู้เทคนิคแก้วิปครีมลาวาที่ข้นไปแล้ว กลับมาเนียนสวยได้พิมพ์แก้มาค่ะ จะมาแชร์ให้ฟังคลิปหน้า